ร้อยเส้นต่อแปดสิบบาท
ร้อยเส้นต่อแปดสิบบาท
ลำบากเลยเนาะชาวนานี่เนาะ
ชาวนาลำบาก ได้ตลอดได้ตลอด
พี่น้องนะ โอ้ย สวัสดีครับพี่น้อง ฝั่งไทยฝั่งลาวครับ วันนี้ลงมาทงครับยามแลง มาเบิ่งเขาเจ้า มัดเขาครับกู้เขา นะครับ พูนอยู่บน ไกลๆบน ไปเข้ามาชมกะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เลยครับเด้อกดติดตามให้น้ำนะ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ไปมานี่โอ้โหกแต่ คือตัดแล้ววะ อ่ะเดี๋ยวไปหอดเปิดก่อนครับแป๊บนึงหอดแล้วครับ กดอ่ะมัดเขาง่ายๆคุณคนเห็ดง่ายๆดิ ก็เฮ็ดอยู่ปีหนึ่ง เก็บมือ <laughs> มึงเลยกูนะ
เฮีย
คือ ฟังเสียงฟังเสียง ปวด
ตอกไอเฮียนี่ก็ตอกไม้ปิ้งไก่ดิ
มันสั่นเตะ
แข็ง
เอาว่าได้ใช้น้ำบ่
ดิ
เสร็จไปแล้วหนึ่งมีหนึ่งมีสอง
เห็ดง่ายอยู่ครับเห็ดง่าย เห็ดง่าย
มีสาม
เอา ว่า
สามสี่ครับปูนปูนหนึ่งอยู่ปุ่น เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ง่าย
แก๊ส ปวด ปีนี้พ่อเพชรเล็กพ่ได้มาติ
เด็กยากหลายตอนนี้
เอาเพิ่นก็เรียกเขาแล้ว
ยากน้ำผง
พูดอ่ะ โอ้ เป็นแต่ได้พ่อลอยพอเนาะตรงนี้ ไปต่อไปต่อ เอาเบิ่งก่อนพูดอ่ะ แต่ละคนเห็นบ่คือกัน
เอาพี่ไว้เลยพี่
เอ้ยจุ ใช่ล่ะ ครับ มาเบิ่งวิธีที่สองมาเนี่ย
ที่สอง
เฮ็ดคือกันบ่
บ่คือกัน
บ่คือกันจักคนบ่
เออ อันนี้คนไทยฝึกหัด
โอ้ยโอ้ยเอาไหมเอาไหม แจ๊กรวบเข้าไป
มันน้อยอ่อน
มันมันเฟี้ยงหน่อยติ
เขาวางกำมาน้อยดิ
อืม
ดูดิไอ้เนี่ย
กอก เก็บ
เออ ลูกปูหกสิบ
เออ แบบไหน กู้นี่ร้อยร้อยละสักเอ้ยร้อยตอกจักบาทไปนี่
ร้อยละแปดสิบ
โอ้ร้อยร้อยเส้นต่อแปดสิบบาท
ร้อยเส้นต่อแปดสิบบาท
มองเป็นไงได้พี่น้องนะ โอ้ย
เออ
ต้องดึง ต้องเหยียบ ต้องก้ม โอ้
ต้องก้ม
ลำบากเลยเนาะชาวนานี่เนาะ
ชาวนาลำบาก อย่าเฮ็ดเด้อชาวนาพี่น้องเอ้ย
อืมเฮ็ดไปก็ขาดทุนเตะ
เออ
เฮ็ดพ่อกินกับพ่อแม่นบ่ พู้นน่ะต้องเหยียบบ่เหยียบก็บ่แน่นแม่นบ่ไอ้ไทย
บ่แน่น พอมีเสียงน้อยเสียงรวดมันถึงแน่น
มัน มันค่อยแน่นแม่นบ่
ห้าหกก็เก็บ
โอ้ อืม มันดีบ่นี่กูยามขึ้นนี่
ดีนะครับ
มันเป็นจั่งใด
เอา มันร้อน
มันบ่ฮ้อน
อ่า
แต่มันก็นุ่มติ
เออมันนุ่มเฟือง
โอ
พยายามเช้าหัวโต
้ คือว่าซั่น หัวโตจั่งใด
หัวเฟืองโตเนาะ
เอ้ายามเช้าหัวแฟงโตติ
เออยามยามยามไม่บ่ายเนี่ย
มัน
เฟืองมันฟูดิเฟืองมันร้อน
โอ้
อันนี้น้ำหมอกลงมันก็เป็นระเบียบดี
อืมโอ้
สวย
เอา เป็นคิดว่าเป็นได้แล้วยักทุ่มนี่
แล้วแต่ ถ้าเกิด ไหวก็ เอา ไปถึงสามสี่ทุ่มนี่ละ
อืม
ถึงรถ
สองพันกับสามทุ่มนี่แหละครับ
อ่า
อืม สองพันตอก
เออสี่คน
ปุ่นน่ะ มันก็สิเป็นมืดแหน่จักหน่อย
สภาพก็ดีกันนี้จ้า
อืม ของแท้
ฮะ ได้
ใช่ล่ะ มันน่ะมีแต่ ระดับฝีมือครับ
จะภาพจะภาพชั่วกะ อยู่เด้อ
อ่า
จะภาพว่าชั่วกันนี้ให้จาก
บ่ช่วยแนวใด
ว่าชั่วในอยู่ในจิต น้ำแข็งน้ำเดิม
พุ่นเด้อยู่ห่มม่วงพุ่น
เออขันอยู่หมวงดีก็ได้ตลอดได้ตลอด ตอดแจ้งก็ได้
สร้างว่าเด้ <laughs> ถอดแจ้งก็ได้ไปดิแหม โหดเกิน เฮ้ย โอ้ไอ้นี่ไอ้มาแล้ว มาเพิ่มอีกผู้หนึงแล้ว มีผู้ใหม่อีกไว้
บ่
ไปแล้วติไอ้เลี้ยวมาติ
บ่เห็นผู้ใด
เอาเห็นผู้ใดเอานำรถ โอ้มันไปเฮ็ดเฮ็ดงานบ่ เฮ็ดงานศพแหม บ่น่ะ นั่งกอดกอดกอด
เอากู้พยาบาลเร็วสิ
เหลืออยู่สองข้องเลยครับ
อืม
ว่ามันว่าสิสีมื้อเรียกมื้อแรงก็ได้เก็บไปก่อน
โอ้เลยบ่ฟ้าวแท้
อืม มันก็เฝ้า
แต่คนเฮ็ดแต่ละคนเฮ็ด
มื้อเช้ามันว่าได้คิวสอง
บ่คือกันครับ
เอาไปมาเปลี่ยนใบบัดนี้
จึ๊บ
มันคือกันเลย
แต่ว่าเราก็ทอนไว้หลายเติบแล้วล่ะ
กับลูกแล้วติ
เห็นแล้วเฮ็ดอยู่ผู้เดียว
เอ้า
ว่าไปทางไหน
ว่าไปอันนายบาทว่าซั่น
ถอนได้ แม่งว่า มึงสูตรนี่
ชุดนี้
เก็บปีนเบิบ
กินในตอกกันมาเลย
อืมลงไว้ต่อกันมาเลย
โอ้เชื่อหนัง
ไม่ว่ามีแอมเหมือนกัน
เหยียบบ่
แอมมีได้เสียง
โอ้มีเสียงพร้อม สุดยอดปีนี้ไปเพชรไปมา
สุดยอดที่นี่ไปไปไปเอาไปเลี้ยง เดี๋ยวเลยแน่นอนบ่
โอ้ แน่นอนแน่นอนมัดไก่วัดใหญ่ไปเลยพี่น้องโอ้
เขาเออ ใช่ได้เนาะท่าน จะไปเฮ็ดมันน้อยๆคนออกเหลียดไหนมัน
เออ
อืมมันเสียดาย
ที่ไรตอกสิ
ได้ตัว
<laughs> สุดยอดสุดยอด จึ๊บ
เนี่ยข้าวถ้าเกิดมันมันวางมัดว่านั่นกัน
มันเป็นยังไง
มันน้อย มันน้อย
น้อย
อืม ดูว่าคนวางตามข้าวอยู่ดิ
อืม คนละกำเอ้มือบ่คือกันเนาะ
เรือ เรือบ่หล่มเนาะ
แทบคานขึ้นขึ้นบ้านกัน
เป็นหยัง
หมดจะแล้วนะทุ่งนี้
<laughs> มันได้ไปหน้าโคกดี
เออ ถ้าไปนาโคกแล้วตะเวนอยู่
ก็แล้วแต่เว้นอยู่ดีเนาะ
อืม
วางบังคับเลย
เป็นหยัง <laughs> ให้มา
เอาตอนนี้ไปนั่งไปมาฟ้อง
ให้มากู้ให้
โอ้ย เมากูเรื่องอย่างนอนหรอก เดี๋ยวมา
แล้วเขาแล้วติสบายเลย มื้ออื่นมีของผู้ใดมื้ออื่น
ที่พูดเนี่ย
เช่าเลยติ
งานของไฟครับ ที่ น้าเนี่ยนู่นละฟังเสียง
เอา ของเฮียนบ่จักตอกอยู่น่ะ
บัดมันก็ หากำกี่ละ
เอาบ่หลายติ
บ่ น่าหาหกไหลน่ะ
เอ้า
นี่อันเฮ็ด
ก็หลายได้อยู่ดิ
อืม ประมาณหาไรนี่ล่ะ ทีมันเจ็ดไรกว่าแล้วเนาะ
อืม จึงสา
เฮียนออกไปที่ล่ะ
เฮียนออกกับสาติโอ้
ตาไปที่ แต่ตัดออกไปป้าอ้อยไปที่
อืม ครับ เพิ่นก็สิ กู้ยาให้ไง หนึ่ง สอง กับให้หน่อยอีกหกให้ครับ สิแล้วล่ะครับ ไป นี่ที่ขึ้นไปมีเฮียนไปนอน <laughs> จ้างเพิ่นมาครับ เพิ่นมาเฮ็ดซอย สบายเลย อ่ะคลิปนี้ก็ จบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับผม ถ้าคลิปนี้ก็ขอเข้าเข้ามาสวัสดีครับ